สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอาทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องข้าวมันไก่หน้ามออีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะคะ จากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ระหว่างที่เรากำลังเดินทางอยู่นี้ก็อยากจะมาเล่าถึงประสบการณ์เกี่ยวกับการขายข้าวมันไก่ต่อจาก EP ที่แล้วให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าก่อนที่เราจะมาเป็นแม่ค้าขายข้าวมันไก่ได้ เราเริ่มยังไงนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่คิดอยากจะเปิดร้านขายข้าวมันไก่ แต่ยังขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ยังบ่กล้าพี่น้อง คือว่าแบบว่าอยากขายข้าวมันไก่ อยากขาย หรือแม้กระทั่งว่าอยากขายไอ้ของประเภทอาหารหรือหยัง แต่ว่ายังบ่มีประสบการณ์ แล้วก็บ่มีความมั่นใจในตัวเองอิหยังจั่งซี้แหมจ้ะ ก็เลยได้มาเว้าประสบการณ์ของตัวเองให้พี่น้องได้ฟังก่อนเนาะ ก่อนสิมาเปิดร้านข้าวมันไก่นี่ เริ่มต้นแบบใดเนาะจ้ะ ก็คือว่าเริ่มต้นจากว่าตอนแรกก็คือเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งแหละจ้ะ หลังจากที่เฮาโดนเลิกจ้าง ก็เลยคิดว่าอยากจะมาขายของ ที่แรกก็มีความกลัว แล้วก็ย้านอยู่คือกันเด้อค่ะ เพราะว่าย้านบ่มีคนกิน ย้านขายบ่ได้ ย้านตกงาน คือความกลัวมันทำให้เราไม่กล้าที่จะทำอะไรอะค่ะ นะคะ ก็บ่ได้ขายข้าวมันไก่แต่แรกเด้อจ้ะ ก็คือว่าขายก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเรือได้สูตรมาจากไส ก็คือว่าเคยไปเป็นลูกจ้างนะจ๊ะ เคยเป็นลูกจ้างร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วเราก็อาศัยว่าเป็นครูพักลักจำนะคะ จำสูตรของที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่เราเคยทำงานเป็นเด็กล้างจานอยู่อะนะคะ เราก็ดูว่าเขาใส่อะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ออกจากการเป็นลูกจ้างร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือ เราก็ไปทำงานบริษัทนะคะ ก่อนที่บริษัทจะเลิกจ้าง เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำอะไรสักอย่าง ขายของ หรือว่าถ้าทำงานก็ไม่อยากจะทำงานแล้ว ก็อยากจะขายของ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีนะคะ ระหว่างนั้นก็คิดอยู่ แต่ ถ้าจะไปขายอย่างอื่นเราก็ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย ก็เลยคิดว่า น่าจะลองขายก๋วยเตี๋ยวดู เพราะว่าอย่างน้อยๆเราเคยเป็นลูกจ้างเขา เราพอมีประสบการณ์ตรงนั้นมาบ้าง ก็เลยคิดว่าน่าจะลองขายก๋วยเตี๋ยวดูนะคะ แรกๆก็ลำบากนะคะ ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ เพราะว่าเรายังเป็นแม่ค้าใหม่อยู่ ยังตื่นนะคะ บางทีก็เห็นคนหลายก็ตื่นจังซี้แหมจ้ะ แล้วก็ยังบ่ทันได้เชื่อมั่นในฝีมือของตัวเอง มันต่างกับตอนที่เราเป็นลูกจ้างเพิ่นเด้จ้ะ เวลาเราเป็นลูกจ้างเพิ่นนี่ เราก็จะบ่ได้กังวลอิหยังแม่นบ่จ้ะ แต่ว่าเวลาเราเป็นเจ้าของร้านเองเนี่ย เรามาเปิดร้านเอง เราก็สิมีความกังวลหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บ่ว่าสิเป็นการต้อนรับลูกค้า หรือบ่ว่าเวลาลูกค้าเข้าร้านมาสิเฮ็ดโตแบบใด อิหยังประมาณนี้แหมจ้ะ แต่ว่าเราก็พยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ถึงแม้ว่าเราสิตื่นเต้น หรือว่าเราสิลนขนาดไหน เราก็ต้องพยายามทำตัวเองให้นิ่งที่สุด ให้ลูกค้าเชื่อมั่นในตัวเราเองว่า เอ้ย แม่ค้าคนนี้เพิ่นแบบมืออาชีพ ทั้งๆที่ก็มือใหม่นะจ้ะ อันดับแรกก็คือว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า แม้กระทั่งถึงว่าเราสิตื่นเต้นขนาดใด เราก็ต้องควบคุมสติตัวเองให้ได้แหมจ้ะ แบบให้ลูกค้าเห็นว่า เออ แม่ค้าคนนี้มืออาชีพ ทั้งๆที่เราก็เป็นอันแม่ค้าใหม่ล่ะจ้ะ กะขายก๋วยเตี๋ยวเรือก็แรกๆก็ยังลูกค้าก็ยังบ่ค่อยหลายดอกนะจ้ะ ก็เปิดร้านน้อยๆ ที่เรามีโต๊ะแค่สามตัวนะคะ ไว้รับลูกค้า ตอนนั้นลำบากขนาดที่ว่า รถที่จะวิ่งซื้อของก็ไม่มีนะคะ เรา บริษัทเลิกจ้างเราก็มีเงินทุนมาแค่ก้อนเดียวนะคะ ตอนนั้น รถที่จะวิ่งซื้อของก็ไม่มี เราก็อาศัยไปยืมรถมอเตอร์ไซค์ของหลานแฟนนะคะ มาไว้ใช้เพื่อที่จะวิ่งซื้อของนะคะ เราเริ่มจากตรงจุดเล็กๆจริงๆนะคะ คือร้านเราแบบ คือบางทีคนเราคิดว่าขายของจะต้องแบบมีเงินทุนเยอะ จัดร้านใหญ่อลังการอะไรเงี้ย มันไม่ใช่นะคะ คือเราสำหรับเราคนที่ยังไม่มี คือเราต้องเริ่มจากจุดเล็กๆค่ะนะคะ เริ่มจากจุดเล็กๆ ลองลงทุนเล็กๆก่อนนะคะ ว่าเราชอบที่จะค้าขายจริงไหม เราอยากที่จะทำอาชีพนี้จริงหรือเปล่า หรือว่าเราอยากจะทำเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาค้าขายแล้วเขามีรายได้ เขารวยเพราะการขายของ เราอยากจะทำเหมือนเขา หรือว่าเราอยากจะเป็นแม่ค้าจริงๆนะคะ คือเราต้องใช้ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นแม่ค้าก็ต้องมีความอดทนอดกลั้น มันไม่เหมือนทำงานนะคะทำงานแล้วก็คือทำในหน้าที่ ถึงเวลาเลิกงานกลับบ้านก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ว่าเราเป็นแม่ค้ามันต้องมีการวางแผนอยู่ตลอดเวลานะคะ ความเครียดมันก็จะต่างกันนะคะ ทีนี้พอเราเริ่มจากที่เราไม่มีอะไรเลยนะคะ เหมือนเริ่มจากศูนย์เลยมีเงินทุนแค่ก้อนเดียวหลังจากโดนเลิกจ้างแล้วเราก็มาเริ่มขาย โดยที่เรามีโต๊ะแค่3ตัวนะคะ ไว้รับลูกค้าหลังจากนั้น ด้วยความที่ว่าก๋วยเตี๋ยวของเรา รสชาติอาจจะถูกปากลูกค้านะคะ ก็เกิด ความที่ว่าลูกค้าก็พูดปากต่อปากนะคะทำให้คนรู้จักร้านเรามากขึ้น ลูกค้าเราเยอะขึ้น เราก็ค่อยขยับขยายค่ะจากโต๊ะ3ตัวแล้วก็เพิ่มเป็น4ตัว5ตัวจนแบบร้านเล็กๆก็กลายเป็นร้านใหญ่นะคะ ทีนี้ ขายก๋วยเตี๋ยวเรือก็ขายดีแล้วทำไมถึงมาเป็นข้าวมันไก่ได้นะคะ หลังจากนั้น เราขาย อยู่ประมาณ2ปีนะคะ เราก็เก็บเงิน เก็บเล็กผสมน้อยนะคะจนเราพอที่จะมีเงินก้อนหนึ่งนะคะเราก็ ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองนะคะ วิ่งซื้อของนะคะ พอเราซื้อมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองวิ่งซื้อของได้อยู่พักหนึ่งด้วยความที่ว่าลูกค้าตอบรับเราดีนะคะ มาอุดหนุนเราเยอะ ก็เลยทำให้เรา ตั้งตัวได้ไวนะคะ มีเงินเก็บอยู่ก้อนเราก็เลยไป ตัดสินใจที่จะไปดาวน์รถยนต์นะคะ เพื่อที่จะมาวิ่งซื้อของนะคะ เพราะว่าตอนหลังเราต้องซื้อของมากขึ้นอะไรเงี้ย เราก็ไม่สามารถที่จะเอามอเตอร์ไซค์ไปวิ่งซื้อของได้นะคะ เราก็เลย ไปดาวน์รถยนต์มาคันหนึ่ง ซึ่งเราคิดว่าตอนนั้นเราส่งได้สบายๆอยู่แล้วนะคะ เราก็ขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่นานหลายปีนะคะ จุดเปลี่ยนเหรอคะ จุดเปลี่ยนจากก๋วยเตี๋ยวมาเป็นข้าวมันไก่ก็คือว่า เรา โดนไล่ที่นะคะ หลังจากที่เราขายอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งนะคะ ก็คือหลายปีขายจนแบบเริ่มมีเงินมีทองนะคะ เริ่มเก็บเงินที่จะออกรถ อะไรได้หลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะ จากที่เราไม่มีอะไรเลย เราก็ เริ่มดีขึ้น พอ หลังจากนั้นก็โดนไล่ที่นะคะ เราก็ย้ายร้านอยู่หลายครั้งนะคะ แต่ลูกค้าที่เคยมากิน ก๋วยเตี๋ยวเรา ก็ตามนะคะไม่ว่าจะย้ายไปอยู่ไหนก็ตามนะคะ ตามไปกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม ก็ย้ายพอไปอยู่อีกที่หนึ่งก็โดนไล่ที่อีกนะคะ เหมือนว่าเขาจะเอาที่ไปทำอะไรสักอย่าง เราก็ต้องย้ายร้านอีกนะคะ ย้ายตอนล่าสุดเราก็เลยย้ายมาขายอยู่ที่หน้ามหาลัยม.กรุงเทพนะคะ เมื่อปี 61 ซึ่งตรงนั้นก็ไม่ได้เป็นแบบเป็นร้านใหญ่เหมือนเดิมแล้วนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นศูนย์อาหารนะแม่พี่น้อง ก็คือว่าล็อกก็บ่ได้ใหญ่เด้จ้ะ ล็อกกว้างประมาณ2.50 เมตรเนาะ มาที่นี่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ อยู่ประมาณปีหนึ่งจ้ะก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ตรงนี้ลูกค้าก็หลาย เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กน้อยมหาลัยแล้วก็มีคนทำงานแล้วก็บวกกับลูกค้าเก่าเพิ่นก็นำมากินนำเนาะจ้ะ แต่ว่าล็อกมันแคบเฮ็ดจั่งใดดีเนาะ มันร้อนในแบบพี่น้อง มันบ่มีหม่องแบบ ไอร้อนออกนะมันร้านมันเล็กๆอ่ะแล้วบัดที่นี่มันร้อนอ่ะ จะเฮ็ดจั่งใดดีเนาะแม่ค้าก็เลยคิดหาหนทางว่าจะเอาหยังมาขายเพิ่ม หลังจากที่มีความคิดว่าอยากสิขายข้าวเนาะจ้ะเพราะว่าขายก๋วยเตี๋ยวมันร้อน ก็เลยคิดว่าเราข้าวเราสิขายข้าวอิหยังดีกันนอกจากข้าวมันไก่แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ให้เราขายของซ้ำกันเนาะจ้ะ ก็เลยคิดว่าอะข้าวมันไก่นี่ล่ะ มันง่ายที่สุดแล้วก็คิดว่ามันคงสิบ่ร้อนคือขายก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้ะแล้วก็บ่เรื่องมากอีก หลังจากที่เราคิดว่าเราอยากจะขายข้าวมันไก่นะคะ เราก็ไป search ดูนะคะ สูตรใน YouTube นะคะ ตามคนที่เขาสอนไว้นะคะ มีสูตรต่างๆนะคะ เราก็นำมาลองผิดลองถูกนะคะ จนกระทั่งเราได้เป็นสูตรที่ลงตัวนะคะ เริ่มแรกเราก็เริ่มขายข้าวมันไก่วันแรกเลยนะคะ ก็ขายข้าวมันไก่แค่2 กิโลนะคะ แล้วก็ผลตอบรับดีนะคะ เราก็ค่อยๆหุงเพิ่มเรื่อยนะคะ จากข้าว2 กิโลก็เปลี่ยนเป็นข้าวหม้อใหญ่นะคะ และระหว่างที่เราขายข้าวมันไก่อยู่นั้น เราก็ขายก๋วยเตี๋ยวคู่ไปด้วยนะคะ จนตอนหลังพอลูกค้าเริ่มติด ข้าวมันไก่ขายดีนะคะ แค่ข้าวมันไก่ก็จะทำไม่ทันแล้ว เราก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ทำก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ หลังจากวันนั้นมาเราก็เลิกขายก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็ขายข้าวมันไก่เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ลูกค้าที่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือก็ยังมาถามว่า ไม่ขายแล้วเหรอก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยวอีก เมื่อไหร่จะกลับมาขายอีก ก็เลยบอกกับลูกค้าไปว่าเราไม่ได้ขายแล้วนะคะ เพราะว่าที่มันแคบ ร้านมันน้อยแหมพี่น้อง มันก็บ่สะดวกเนาะ ถ้าตั้งเทิงหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็หม้อข้าวมันไก่ ไอฮ้อนมันก็ยิ่งหลายขึ้นนะคะ ความฮ้อนมันก็ยิ่งรุนแรง แม่ค้าก็เลยคิดว่าเฮาต้องตัดอย่างใดอย่างหนึ่งออก ซึ่งคิดว่าข้าวมันไก่มัน การลงทุนมันก็น้อยกว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะ มันก็การเตรียมของก็บ่ยากคือก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้แหมจ้ะ ก็เลยตัดสินใจที่สิเลิกขายก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เลือกที่สิเอาขายข้าวมันไก่อย่างเดียวนะจ๊ะ ทั้งๆ ที่ก๋วยเตี๋ยวเฮาก็ยังมีลูกค้าอยู่นะจ๊ะ กะประมาณนี้อะจ้ะพี่น้อง พอเฮาประสบความสำเร็จแล้ว เฮาก็เลยอยากที่สิเอาสูตรที่เฮาเฮ็ด มาเผยแผ่ให้กับพี่น้องที่ติดตามนะจ๊ะ ได้ลองมาศึกษาหรือว่าเรียนรู้สูตรไปพร้อมๆ กันนะจ๊ะ เพื่อว่าพี่น้องคนไหนที่ยังกำลังมองหาอาชีพ หรือว่าอยากสิมีรายได้จากการขาย ลองมาศึกษาเบิ่งเนาะจ๊ะ เพื่อสิไปต่อยอดเปิดร้านขายข้าวมันไก่ หรือว่าจะเฮ็ดใส่กล่องไปตั้งขายตามตลาดนัดอิหยังจั่งซี้ เป็นอาชีพเสริมแบบนี้ก็ได้คือกันเนาะจ้ะ ก็มื้อนี้ก็มาเล่าเป็นประสบการณ์ เป็นวิทยาทานให้พี่น้องทุกคนได้ฟังนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้ EP หน้าเราค่อยมาคุยกันใหม่นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ กับช่องข้าวมันไก่หน้ามอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ